สวัสดีครับผมแฟรงค์มิตซูนะครับผู้จัดการฝ่ายขายมิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทนะครับคลิปวิดีโอนี้จะพาไปพบกับโปรโมชั่นพิเศษของรถคันนี้นะครับออกรถเพียง0 บาทเท่านั้นเองครับกับ Mitsubishi Triton Mega Cab นะครับตัวเตี้ยนะครับลูกค้าออกรถคันนี้ไปวิ่งงานนะครับส่งของนะครับแต่ว่าเรามาดูความพิเศษของคันนี้กันนะครับว่าแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะครับเริ่มต้นที่ด้านบนนี้ก่อนเลยที่เราเห็นอยู่ใหญ่ๆสูงๆแบบนี้นะครับก็คือตู้ทึบนะครับขนาด 2.1 เมตรนะครับตัวนี้เราติดตั้งให้ทั้งคันเลยนะครับเพื่อที่จะไปวิ่งงานนะครับผมทีนี้คันนี้ก็คือเดิมๆจากโรงงานเนี่ยเราตกแต่งเพิ่มเติมที่ล้อนะครับ เราเปลี่ยนล้อแม็กให้คุณลูกค้าด้วยนะครับในส่วนของตัวนี้เป็นล้อแม็กลายใบพัดนะครับขนาด 26560 R18 เป็นล้อขอบ 18 นะครับผมแล้วก็ตัวกระจกมองข้างมือจับด้านข้างเนี่ยเป็นสีดำมาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่าคันนี้ภายในมีอะไรบ้างนะครับผมที่ผมตกแต่งให้นะครับ อันนี้คุณลูกค้าก็มารับรถแล้วนะครับว่าเราก็มาดูนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับเราทำเบาะหนังให้ทั้งเซ็ตทั้งคันเลยนะครับผม ตัวหน้าจอนะครับตัวนี้นะครับ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับติดตั้งให้นะครับตัวนี้ นะครับ รองรับ ระบบต่างๆนะครับจะไม่ว่าจะเป็นเล่นวิทยุนะครับดูในส่วนของตัว Channel นะครับ YouTube นะครับสามารถเปิดได้ทีนี้เรามาดูที่ไฮไลท์ของตัวนี้กันนะครับก็คือตู้ทึบด้านข้างตัวนี้นะครับขนาด 2.1 เมตรนะครับเราทำด้วยวัสดุอย่างดีเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับภายในระบุไม้ให้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในนะครับ ตัวนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึง นะครับ ในส่วนของภายในนะครับวัสดุทั้งหมดนะครับทำจากอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัวไฟเลี้ยวให้ทั้งหมดนะครับภายในบุไม้ให้เต็มแผ่นนะครับเน้นๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวการเชื่อมต่อในส่วนของตัวซิลิโคนการยิงกาวตัวนี้เราวัสดุเนียบมากที่สำคัญตัวประตูทั้งสองฝั่งตัวนี้นะครับเราอัปเกรดนะครับเราติดตั้งตัว ไม้อัดตัวนี้นะครับเป็นบุมาให้เลยอย่างดีนะครับทั้งคันนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับติดตั้งตัวพื้นปูกระบะ liner ของ Mitsubishi มาให้ด้วยนะครับตัวนี้ นะครับติดให้ทั้งคันเลย ในส่วนของพื้นปูกระบะ liner นะครับในส่วนนี้ นะครับเดี๋ยวปิดให้ดูก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันที่ด้านหน้านะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นคันนี้นะครับราคารถคันนี้อยู่ที่ 650,000 บาทนะครับสำหรับตัวสีปกตินะครับสีอื่นๆนะครับสีเมทัลลิกนะครับเพิ่มอีก 7,000 บาทก็อยู่ที่ 657,000 บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะครับออกรถเพียง0 บาทเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อมาที่ 0636456528 นะครับซื้อรถกับแฟรงค์มิตซูนะครับผมได้โปรโมชั่นแรงจัดเต็มแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ